ายตรงข้ามหยุดกลัวทักษิณนะท่านผู้ชมโอ้โห พูดมาได้ไงวะ นะ เขาไม่ได้กลัวหรอกครับแต่เขาตลก <laughs> นะ เขามีแต่ตลกใส่นะครับ อย่าง ลุงตู่เงี้ยเขาจะไปกลัวทักษิณทำไมเขามีแต่ตลกใส่ เขามีแต่จะรัฐประหารใส่แค่นั้นแหละ <laughs> เขาไม่ได้กลัวทักษิณเลยนะฮะคุณอยากทำอะไรคุณก็ทำไปนะครับคุณอยากจะเล่นละครตบตาคนนะคุณอยากจะทำกรรมบาปเพิ่มแค่ไหนคุณก็ทำไปเถอะ นะฮะ ทำไปเลยนะครับ แต่เขากลัวอย่างเดียวกลัวคุณจะกลับมาโกงอีกแค่นั้นแหละ นะเขาไม่ได้กลัวคุณว่าคุณจะกลับมา